ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ วันนี้จะคุยกับท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พี่น้องเกษตรกรที่เป็นชาวสวนผลไม้ และพอพูดถึงสวนผลไม้ เวลานี้ก็ต้องบอกว่า ผลไม้ที่เนื้อสีทองผ่องอำไพ ก็ไม่เห็นอบอกกับใครๆก็รู้ว่า ทุเรียนแน่นอนเพราะว่าเวลานี้ทุเรียนกำลังมีราคา ทีนี้ถ้าแล้งนี้ ทุเรียน ต้องทุรนทุรายเพราะว่ามันเกิดภัยแล้ง และไม่มีน้ำท่าให้กับทุเรียน จะเกิดอะไรขึ้น ทุเรียนก็จะลูกเล็ก ภูก็จะน้อย ผลผลิตก็จะต่ำ ถามว่าทำไมน้ำน้อย แล้วมันถึงจะต้องลูกเล็ก อ้าวก็น้ำมันเป็นตัวไปละลายธาตุอาหารคือปุ๋ย เมื่อขาดน้ำมันก็ขาดปุ๋ย เพราะฉะนั้นพี่น้องที่ ทำสวนผลไม้ นะฮะไม่ว่าจะเป็นสวนมะม่วงลำไยเงาะลิ้นจี เราก็ต้องรู้ไว้เลยว่า พอตอนระยะ ฤดูฝน ฝนตกเยอะแยะ ที่สวนเราเนี่ย แหล่งเก็บน้ำอยู่ไหน บางคนสวนอยู่บนภูเขา คำว่าเขาหมายถึงว่าเนินเขาเตี้ยๆท่านก็จะต้องสร้างแหล่งน้ำไว้ข้างบน นะครับ เก็บกักน้ำไว้ให้พอเพียง น้ำส่วนเกินจัดระบบระบายออกมาเสีย และทำสวนให้เป็นขั้นบันได นะอันนี้ก็เรียกว่าเก็บน้ำโดยมีแหล่งน้ำธรรมชาติ เอาไว้สนับสนุนส่งเสริมผลไม้หลังจากการติดผลแล้ว นะเพราะว่าผลไม้หลังติดผล ขาดน้ำไม่ได้ครับ เราต้องให้น้ำโดยค่อยๆทยอยให้น้ำและหลังจากนั้น น้ำอย่าให้ขาด ซึ่งถ้าคนที่มีน้ำเยอะ เขาก็มีระบบการให้น้ำ แบบ สปริงเกอร์ได้ นะฮะการติดสปริงเกอร์ในการให้น้ำ ไม่จำเป็นเราก็ไม่ให้ ไอตัวสปริงเกอร์ เหวี่ยงไปแล้ว ลำต้นเปียกแฉะ ไม่ควรอย่างนั้น ถ้าต้นใหญ่แล้วเราก็ควรจะขยับสายสปริงเกอร์มาอยู่ตรงแนวทรงพุ่ม แต่ตอนต้นเล็กก็อาจจะยังอยู่ใกล้ได้ นะลำต้นไม่ควรจะเปียกอันนี้ถ้าน้ำเยอะเราก็ให้แบบนั้นได้ นะครับแต่กรณีของคนที่ น้ำไม่มาก น้ำไม่มากก็หมายความว่า ในหน้า ฝนที่ผ่านมา อาจจะเก็บกักน้ำตุนน้ำไว้ นะหลายสวนเขาก็คำนวณไว้เลย ว่าสวนเขาขนาดนี้เขาต้องมีน้ำอยู่กี่พันลิตร โอ้ผมไปเห็นถัง นะบรรจุขนาด หกพัน ลิตรผมเห็นเขาตั้งเรียงรายไว้อันนี้ก็เห็นที่นนทบุรี นะครับ อย่างนั้นเขาก็บอกว่า เวลาทุเรียนติดลูกลูกเขาลูกละหมื่น นะลูกละหลายหมื่น เพราะฉะนั้นเขาจะปล่อยให้ขาดน้ำแล้วร่วงไม่ได้ นี่บอกว่าเอ้าก็น้ำมีเยอะแยะเนี่ย นะมีในร่องเนี่ย ก็บอกบางครั้งน้ำในร่องสวนในฤดูแล้ง อย่างย่านเมืองนนท์ใช้ไม่ได้ เพราะอะไรครับ น้ำเค็ม มันทะลักเข้ามา เขาก็ต้องจำเป็นที่จะเอาน้ำ ที่ตุนสำรองไว้เนี่ย นะเอาไปรดน้ำให้แทน กรณีของคนที่อยู่ที่ดอน ถ้าไม่มีแหล่งน้ำธรรมชาติ เขาก็อาจจะสร้างเป็นหอคอย เป็นแท้งสูง แล้วก็เก็บกักน้ำดูดน้ำตุนไว้เต็มที่ พอถึงเวลาเขาก็ปล่อยน้ำแต่การปล่อยน้ำลงมาแบบนี้เนื่องจากน้ำเขามีไม่เยอะ เขาก็ใช้ระบบน้ำหยด ระบบน้ำหยดก็ต้องเดินท่อเดินสาย นะและที่สำคัญก็คือว่า จะต้องมีอุปกรณ์สำคัญอยู่ตัวหนึ่งก็คือเครื่องกรองน้ำ คือจากท่อที่ส่งมาจากถังเนี่ย ก่อนที่จะเข้าไปสู่ ท่อสายหลัก จะต้องมี ตัวกรองซึ่งมันขนาดเดียวกับท่อแหละครับสวมเข้าไป นะฮะแล้วก็ หลังจากนั้นน้ำที่ไป ก็จะเป็นน้ำล้วนๆเป็นน้ำที่ละลายปุ๋ย ไปด้วยเพราะบางคนก็ให้น้ำไปพร้อมกับปุ๋ย นะแล้วก็สารป้องกันกำจัดศัตรูพืชถ้าเป็น ชนิดที่ไหลไปกับน้ำได้ นะครับเพราะบางชนิดมันต้องฉีดต้องพ่นมันจะปล่อยไปตามสายไม่ได้ นะครับ อันนี้ก็ใช้ระบบน้ำหยดนะใช้ระบบน้ำหยด หัวใจสำคัญก็คือว่า เราก็จะต้องคอยสำรวจ ทุกต้น ว่าเอ๊ะ ไอหัวน้ำหยด ที่ต้นนี้ มันยังหยดดีอยู่หรือเปล่า หรือว่ามันไปอุดไปตัน นะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ มีบางคนถามผมบอกว่า อาจารย์ทำไมเวลาไปซื้อ สายยางรดน้ำเนี่ย ไปซื้อสายขาวๆใสๆเนี่ย ทำไมมันแพง นะฮะ ทำไมราคามันแพง ไอ้ราคามันถูก แต่ว่าไอ้ไปซื้อสายประเภทสายสีเขียวสีฟ้าเนี่ย ทำไมมันแพงกว่า มันแพงที่สีหรือเป็นยังไงไม่ใช่ครับ คือสายทึบ อย่างสีฟ้าสีเขียวเนี่ย มันทำให้ในสายไม่มีตะไคร่ นะอย่างถ้าเป็นสายสีขาวท่านดู เวลาเราปล่อยไว้มันมีน้ำค้างอยู่ อยู่ในท่อน่ะ อยู่ในสายนั่นแหละ พวกรดน้ำตามบ้าน พอปล่อยน้ำมาถ้าเราลดบ่อยๆก็ไม่เป็นไรแต่ถ้านานๆที บางทีมันเป็นตะไคร่แล้วมันไปอุดตัน นะเพราะฉะนั้นสายที่เราเดิน ในระบบน้ำในสวนเนี่ยเขาต้องใช้สีทึบ เพื่อไม่ให้มันเป็นตะไคร่แต่มันก็อดเป็นไม่ได้ เพราะฉะนั้นท่านจะต้องสำรวจ นะครับเพราะฉะนั้นบางคนที่มีความชำนิชำนาญอย่าง ไม่ใช่โม้ขอโม้หน่อยก็แล้วกัน อย่างที่บ้วนบางม้าเดินไปเนี่ย ในสวนผมหรือสวนไหนก็แล้วแต่ ผมรู้เลยว่าต้นไม้ต้นเนี้ย เจ้าของรดน้ำไม่ทั่วถึง บางคนรดนะครับ รดน้ำปล่อยน้ำไปตามท่อ แล้วก็ไม่ทำอะไรอะนะแล้วก็บอกว่ารดแล้ว อย่างนั้นเรียกว่าปล่อยน้ำ ไม่ใช่รดน้ำ รดน้ำมันต้องดู ต้นไม้บางชนิด เวลาเรารดน้ำเราจะต้องฉีดต้องพ่นต้องตัก ลาดรดเพื่อ ให้ใบมันเปียก เพลี้ยไฟมันจะได้ไม่เกิด ได้ไม่ต้องเดือดร้อนไปซื้อหาไดคาโซนยี่สิบมาป้องกันเพลี้ยไฟ ไรศัตรูพืช มันจะได้ไม่ระบาด เพราะใบมันเปียกมันชุ่ม นะก็ไม่ต้องเปลืองโทเทมไม่ต้องเปลืองคูมูลัส ฉีดพ่นป้องกัน ใช่ไหมครับเพราะเราอาศัยน้ำรดตามธรรมชาติ ให้ใบมันเปียก แต่ต้นไม้บางต้นเนี่ยใบเปียกมากไม่ได้ เปียกแล้วโรคมันกิน นะมันจะเป็นโรค เราก็ให้น้ำไปตามพื้นได้ ศาสตร์ของการให้น้ำในสวน สำคัญเลยครับพี่น้องครับ เมื่อไหร่เราจะปล่อยน้ำ ไหลไปตามร่องแบบที่เรียกว่าระบบเฟอร์โรน้ำไหลไปตามร่อง เมื่อไหร่เราจะให้น้ำแบบ สปริงเกอร์ เมื่อไหร่จะเป็นมินิสปริงเกอร์มินิก็เล็กนะสปริงเกอร์เล็กๆหรือเมื่อไหร่เราจะให้น้ำแบบพ่นหมอกเป็นฝอยละออง หรือเมื่อไหร่เราจะให้น้ำแบบระบบน้ำหยด ต่างกันครับ ผมยกตัวอย่าง กรณีถ้าเผื่อท่านปลูก สับปะรดสีอย่างเคราฤาษี หรือจะเป็นสับปะรด ที่ตั้งไว้เฉยๆอย่างพวกทินแลนเซียอย่างเงี้ย คนก็บอกไม่ต้องปลูกก็ได้ไม่ต้องวางไว้เฉยๆแล้วมันโตได้ไงโตได้ เพราะเขาฉีดพ่นหมอกเป็นไอ แล้วก็ให้ปุ๋ยทางใบ นะครับมันก็สามารถเจริญเติบโตได้เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเราจะสร้างโรงเรือนแบบนั้น พื้น ก็ต้อง อิฐมอน ทรายผสมขี้เถ้าแกลบ เพื่อว่าจะได้อุ้มน้ำไว้แล้วมันก็จะระเหยน้ำขึ้นมานะครับ นี่อย่างบางคนไม่มี <coughs> ไม่มีผมก็มองไม่เห็นยากเลย <coughs> คุณก็พื้นก็ปูพลาสติกเลย นะแล้วก็ราดน้ำ ฉีดน้ำให้น้ำมันขังอยู่นั่นแหละ มันก็เป็นไอลอยขึ้นไปแล้วเราก็ปลูกไม้แขวนเข้าไปเพราะฉะนั้น ท่านที่ไม่เข้าใจเรื่องระบบการให้น้ำพืชชนิดไหนยังไงที่ปลูกก็ปรึกษาทิดบ้วนบางประมาได้นะครับมีปัญหาปรึกษาทิดบ้วนบางประมาได้ยกเว้นเรื่องเงินครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมาตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์ถ้าส่งไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์นะครับ แอท ไซน์ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น พรีแอม สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสารอินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร จี เอ พี นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร